รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปฟังสารธรรมจากพระเดชพระคุณพระธรรมวัชรบัณฑิตอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับซึ่งท่านจะได้ให้หลักธรรมในการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานแก่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านเพื่อนำไปเป็นพื้นฐานในการปฏิบัติธรรมตามหลักการของพระพุทธศาสนาครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามชมเลยครับ
ในเชิงวิชาการอาจจะมีข้อ สงสัยอยู่บ้างในหมู่ นักปฏิบัติ ที่ไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องวิชาการ มากนัก ก็คือในประเด็นที่ว่าการกำหนดลมหายใจเข้าออกเนี่ยมันเกี่ยวเนื่องกับ การ กำหนด ตามเห็นกายในกายได้อย่างไร คือมาอยู่ในหมวดกายากายเยกายานุปัสสี การตามเห็นกายในกายเนี่ยได้อย่างไรเพราะว่าเป็นเรื่องของกายมันน่าจะเป็นเรื่องของกายที่เป็นรูปธรรมชัดๆ แต่ว่าน่าแปลกใจที่หมวดอานาปานปะพะก็คือการกำหนด ลมหายใจเข้าออกเนี่ยมาอยู่ใน กายานุปัสสนาสติปัฏฐานด้วย ถ้าวิเคราะห์ ให้ลึกลงไปแล้วก็จะเห็น นัยยะที่สำคัญ ที่เป็นหลักการเหตุผล ที่ท่านเอา อานาปานปะพะมาไว้ใน หมวดกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ก็มีสองส่วนมีสองประการด้วยกันนะหลักการเหตุผลเนี่ยอันที่หนึ่งก็คือเรื่องของ เอ่อ ความสำคัญของลมหายใจเข้าออกนี่แหละลมหายใจมันมันเป็น ชีวิตอะคือร่างกายในส่วนที่เป็น body เป็นสรีระของเราเนี่ยไม่ใช่รูปนะ เป็นต้องใช้คำว่าสรีระถ้าเป็นร่างกายเนี่ยภาษาบาลีก็คือสรีระภาษาอังกฤษ ก็คือ body หมายถึงตัวนี้ ซึ่งมีนัยยะที่แคบ ลงมาเฉพาะส่วนที่เป็น รูปธรรมนี้เท่านั้นนะ ถ้าคำว่ารูปตรงกับภาษาอังกฤษว่า matter เนี่ยซึ่งมันใหญ่มีนัยยะที่มากกว่าสรีระ หรือ body นี่อีก ก็มาเกี่ยวข้องกับ ส่วนที่เป็นร่างกายนี้ได้อย่างไรนะมัน ก็มีหลักการเหตุผลอยู่สองอย่างก็คือหนึ่งก็คือความสำคัญของลมหายใจลมหายใจมันเป็นชีวิตอะ ทำให้สรีระทำให้ body เนี่ย มัน เคลื่อนไหวมันทำหน้าที่ของมันได้ เพราะว่า เมื่อลม ข้างในข้างนอกพายเข้าไปข้างใน ลมเข้าในออกไปข้างนอกลมข้างนอกเข้าไปข้างในก็ไปทำหน้าที่ ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวก็คือ เมื่อลมข้างนอกเข้าไปก็ ทำให้ ชีวิต มันเดินต่อไปได้ มันดำรงอยู่ได้นะ ทำหน้าที่ได้ ชีวิตเดินต่อไปได้ดำรงอยู่ได้ทำหน้าที่ได้ body สรีระนี่มันก็ เป็นเครื่องมือในการทำหน้าที่ของชีวิตได้ อย่างนี้เป็นต้นก็คือความสำคัญของลมหายใจเข้าลมหายใจออก มันเป็นชีวิต อันที่สองก็คือมันเกี่ยวกับ body คือสรีระของเราในโดยตรงนะเพราะว่าเพราะว่า เป็นส่วนที่มันเข้าไปตามช่องทาง body ช่องทางสรีระของเรา ก็คือเข้าทางจมูกออกทางจมูก นะแล้วเข้าไปเสร็จแล้วก็ มันเหมือนกับมันซาบซ่านไปทั่วทุกองคาพยพของร่างกายของสรีระของ body ของเรานี้ นะก็เป็นการ กำหนดพิจารณาเห็นตามกายในกายนี้เช่นเดียวกันเนี่ยนะเพราะฉะนั้นท่านก็เอามาไว้เป็น อยู่ในหมวดนี้ด้วยอานาปานปัปพะเนี่ยกำหนดลมหายใจเข้าออกเนี่ย ซึ่งครั้งที่แล้วก็ได้บรรยายรายละเอียดตรงนี้ไป นะ ที่ ท่าน กำหนดรายละเอียดเอาไว้ใน พระสูตรเราจะเห็นว่า วัตถุประสงค์จริงๆก็คือบล็อกสุดท้ายนี่แหละคือเพื่อให้เพื่อให้รู้เห็นตามเป็นจริงว่า กายมีอยู่ก็เพียงเพื่ออาศัยเจริญญาณเจริญสติเท่านั้น ไม่ได้เป็นที่ยึด มั่นถือมั่นอะไรอะไรในโลก ส่วนหายใจเข้าก็มีสติ นะหายใจออกก็มีสติอันนี้เป็นหลักการเพื่อไปสู่เป้าหมายเพื่อไปสู่วัตถุประสงค์นั้น นะก็คือให้รู้ว่ามีกายเนี่ยที่เป็นช่องทางของการหายใจเข้าหายใจออกเนี่ย นะ เพียงเป็น ที่อาศัยนะเพียงเพื่ออาศัยเจริญญาณเจริญสติเท่านั้น นะเป้าหมายสุดท้ายก็คือไม่ให้ไม่ให้เกิดความยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละ อ่าอันนี้ก็เป็นรายละเอียด อ่าของอานาปานะ อ่า ปัปพะ ซึ่งเป็นข้อที่หนึ่งใน กายานุปัสสนาสติปัฏฐานข้อที่สองก็คือตั้งสติกำหนดอิริยาบถใหญ่เพื่อให้สติมั่นคง ซึ่ง เกี่ยว เนื่องกับกายตรงที่ว่ามันเป็นการเคลื่อนไหวของสรีระของบอดี้ของเรา ที่เป็นรูปธรรมที่เห็นชัด เมื่อเดินก็รู้ชัดว่าเดินเนี่ย แล้วก็วัตถุประสงค์ก็ก็เหมือนกันน่ะก็เหมือนกับอานาปานปภะ นะ กายนี้มีอยู่ก็เพียงเพื่ออาศัยเจริญญาณเจริญสติ นะวัตถุประสงค์ก็เป็น นะก็เป็นอย่างนี้ แต่ว่าในหมวดอิริยาปถปภะหมวดที่สองของกายานุปัสสนาเนี่ย มันมีสองหมวดย่อยอันที่หนึ่งก็คือกำหนดอิริยาบถใหญ่อย่างที่ว่านี่แหละอันที่สองคือกำหนดอิริยาบถย่อย นะ ก็คือให้รู้สึกตัวในการก้าวไปถอยกลับการดูแลการคู่เข้าการเหยียดออกการนุ่งห่มผ้าการดื่มการกินการขับถ่าย อะไรต่อมีอะไรที่เป็นการเคลื่อนไหวอิริยาบถทางกายของเราทั้งหมดเนี่ยนะ ซึ่ง ให้อืม มีสติ อ่า สัมปชัญญะกำหนด โดยละเอียด แบบนี้นะฮะ อันนี้เป็นหัวข้อย่อยของกายานุปัสสนา ข้อที่สองก็คืออิริยาปถปภะหมวดที่ว่าด้วยอิริยาบถใหญ่อิริยาบถย่อยกำหนดอิริยาบถใหญ่กำหนดอิริยาบถย่อย กำหนดอิริยาบถใหญ่เพื่อให้สติเข้มแข็ง กลับมาอยู่กับตัวกำหนดอิริยาบถย่อยเพื่อให้สัมปชัญญะมีความเข้มแข็งมั่นคงนะ ข้อที่สามในกายานุปัสสนาสติปัฏฐานนี้ก็คือการพิจารณาความไม่สะอาดในกายอันนี้เป็นเรื่องของกายเป็นเรื่องของ สรีระ body องคาพยพใน body ในสรีระโดยตรงเลย นะก็คือธาตุส่วนที่เป็นธาตุธาตุธาตุดินกับธาตุน้ำก็คืออาการสามสิบสองอ่ะให้พิจารณาในกายนี้มีผมขนเล็บฟันหนังเนี่ย อัตถิอิมัสสิมิงกายเยเกสาโลมานะขาตันตาตะโจมังสังเนี่ย นะ ให้ให้ดูอย่างนี้ นะให้พิจารณาอย่างนี้อันนี้เป็นเป็นรูปธรรมอ่าเป็นเป็นเป็นกายเป็นเป็นกายเป็นสรีระ โดยตรงซึ่ง อันหมวด อานาปานปะพะกำหนดลมหายใจเข้าออกนั้นไม่จำเป็นต้องมีสถานที่ มีเวลาเป็นการเฉพาะ อิริยาปถปภะนั้นทำได้ทั้งสองทั้งทั้งในยามที่เราไปปฏิบัติจริงๆกำหนดอิริยาบถใหญ่อิริยาบถย่อยเนี่ย ทั้งในเวลาที่เราอยู่ที่บ้านไปทำงานเนี่ยกำหนดได้เป็นระยะระยะแต่ว่าในเวลา อยู่ที่บ้านนี่อย่าไปกำหนดเป็นกิจจลักษณะมากนักนี่ก็จะหาว่าแปลกๆอีกนะในเวลาไปทำงานก็ไม่ต้องไปกำหนดอะไรให้มันมากนักเพียงแต่กำหนดลม กำหนดไว้แบบไกลๆนะเวลาไปปฏิบัติอย่างเป็นกิจจลักษณะในสถานที่ปฏิบัติทั้งหลายก็ให้กำหนดเป็นกิจจลักษณะ นะอิริยาบถปัพพะก็ สะดวกเฉพาะใน สะดวกมากกว่าเฉพาะในช่วงของการไปปฏิบัติในสถานที่ที่เป็นกิจจลักษณะ มีเวลาเฉพาะเป็นสถานที่เฉพาะ นะ ส่วนข้อที่สามเนี่ยการพิจารณาความไม่สะอาดในกายเนี่ย อันนี้ทำได้ทั้งในขณะ ไปปฏิบัติ ทั้งในขณะที่ อยู่ที่บ้านไปทำงานก็คือ ให้เห็นความจริง มองกายเรามองรูปร่างของเราเนี่ยแยกออกเป็นสองส่วนก็คือส่วนที่เป็น เป็นภาพภายนอก เป็นบุคลิกลักษณะเป็นภาพภายนอกเป็นความสวยความงามซึ่งเกิดจาก ความสวยความงามตามธรรมชาติบ้าง เกิดจากการ ส่ง เสริมเติมแต่งใช้เครื่องประดับ ตกแต่งให้มีความสวยงามบ้าง นะ อันนี้เป็นภาพภายนอกดูในส่วนนี้ เราก็ดูไปเพื่อให้จิตใจมันสบายคน อื่นเห็นก็มีความสบาย ตาเราจะทำให้เกิดการสบายใจด้วยเราก็สบายตาสบายใจ เราก็เอื้อเฟื้อเกื้อกูล ในการทำหน้าที่การงานในการใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นด้วยนะมันก็มีความสำคัญนะนะการพิจารณาร่างกายของเราเนี่ย พิจารณาภาพดูภาพภายนอกนะ เราเห็นก็สบายตาสบายใจคนเห็นก็สบายตาสบายใจแล้วมันก็เอื้อเฟื้อเกื้อกูลแก่การทำหน้าที่การงาน ให้เห็นแบบที่เป็นเป็นมายาเป็นเปลือกเปลือกข้างนอกอย่างนี้ ก็ดูให้มันเรียบร้อยนะ เป็นเรื่องของการบริหารรูปร่างหน้าตาให้มัน ดูดี มีบุคลิกลักษณะที่ดีงามเอาให้เห็นแบบนี้ให้ดูแลส่วนนี้ส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองเนี่ยให้ดูให้ลึกลงไปก็คือความไม่สะอาดนั่นแหละ นะไม่ว่าจะ ผิวดีไม่ดีอย่างไรหน้าตาดีไม่ดีอย่างไร สวยไม่สวยอะไรอย่างไรเนี่ย ข้างในมันเหมือนกันทั้งหมดเลย ไม่ได้แตกต่างกันน่ะคนที่หล่อที่สุดกับคนที่ขี้เหร่ที่สุดนี่ นะ พ้นจากหนังเข้าไปสู่ข้างในเนี่ย สภาพพอๆกันทั้งสิ้นนะน่าเกลียดเหมือนกันทั้งสิ้นก็คือไม่สะอาดทั้งสิ้นแหละ ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเนี่ยไม่ใช่ว่าขี้ใครของคนหล่อกับขี้ใครของคนขี้เหร่มันจะ อ่ามันจะต่างกันมันไม่ต่างกันหรอกนะ น้ำมูกของคนหล่อกับน้ำมูกของคนขี้เหร่มันก็เหมือนกันนะมันก็คือน้ำมูกเหมือนกันนะ นะตับไตไส้พุงพังผืดลำไส้ใหญ่ลำไส้น้อยของคนหล่อกับของคนไม่หล่อของคนสวยของคนไม่สวย ไม่ต่างกันนะอันเดียวกันเหมือนกัน อ่าอันนี้ส่วนที่สองนะให้พิจารณาความไม่สะอาด ในกายอย่างนี้ให้มันลึก อารมณ์ไปอีกให้เห็นความจริง แบบนี้ เราจะได้ มีความรู้ที่ครบถ้วน สอง เกี่ยวกับร่างกายของเราสองอย่างไปในขณะเดียวกันนะว่าโดยภาษาปรมัตถ์ก็น่าจะหมายถึงให้มีทั้ง ตาเนื้อและตาปัญญา ในการมอง บอดี้สรีระของเราร่างกายของเราเนี่ยไปพร้อมๆกัน ในขณะที่เห็นความสวยความงาม น่าดูน่าชมของ ผมขนเล็บฟันหนัง ของเราที่เป็นภาพภายนอก เราก็รู้ว่าข้างในเนี่ยมันมันไม่ได้สวย สดงดงามอย่างนี้หรอก นะ มันมีแต่ความไม่สะอาด สกปรกน่าเกลียดทั้งสิ้น เอาให้เห็นไปในสองส่วนอย่างนี้จะได้ไม่ประมาทมัวเมา บางทีลืม นึก เฉพาะ ภาพ เห็นเฉพาะภาพภายนอกนึกถึงเฉพาะภาพภายนอกนะผมขนเล็บฟันหนังข้างนอกสวยงามๆไม่ไม่สวยไม่งามอะไรก็ ไปประดับไปตกแต่งไปเสริมไปเติมไปแต่งตรงนั้นตรงนี้ ลืมนึกถึงข้างใน อันนี้ก็ทำให้เกิดการประมาทมัวเมาอันนี้คิดได้ตลอดเนี่ยคิดแบบเนี้ยนะอยู่ ยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะไม่หลับอ่ะ ให้คิดถึงความจริงแบบนี้ได้ตลอดก็ถือว่าเป็นการ ปฏิบัติกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน หมวด พิจารณาความไม่สะอาด ในกายอสุภมนสิการปภะก็คือหมวดพิจารณาความไม่สะอาดในกายนี้เช่นเดียวกัน ใน ครั้งสมัยพุทธกาลเนี่ยพระพุทธองค์จึง วาง เรื่อง ของอสุภกรรมฐานซึ่งก็เกี่ยวเนื่องกันตรงเนี้ยนะก็คือเป็นหลัก ปฏิบัติ สำหรับบรรเทาคนที่ ราคะจริต ก็พิจารณานี่แหละนะความไม่สวยไม่งามทั้งหลายนี่แหละ เพราะฉะนั้นเวลา ปฏิบัติกรรมฐานสำหรับ คนโบราณโดยเฉพาะพระเจ้าพระสงฆ์เนี่ยท่านจึง หาโอกาสหาเวลาไป เยี่ยม คนป่วยตามโรงพยาบาลบ้างไปงานศพไปในสถานที่ ที่ เราจะมีโอกาสได้ดูของ ไม่สะอาดของไม่สวยไม่งาม นะ เฉพาะที่เป็นร่างกายของคนกิ๊กและหรือเกี่ยวกับร่างกายของคนเท่านั้นนะ ไม่เกี่ยวกับ อย่างส่วนส่วนอื่นมันเป็นส่วนที่สัมพันธ์กันความไม่สวยไม่งามความสกปรกทั้งหลายแหละเนี่ย ให้ดูที่ร่างกายเรานี่แหละ มันจะได้เห็นชัด นะ รวมทั้งร่างกายคนอื่นด้วย ดูร่างกายคนอื่นก็มาเทียบกับร่างกายของเราดูร่างกายของเราก็ไปเทียบกับร่างกายคนอื่น นะเทียบกันไปเทียบกันมา ให้มันเห็น อย่างนี้ ทำได้ทั้งในช่วงของการ ไปปฏิบัติในสถานที่ใดที่หนึ่ง นะในขณะที่เดินยืนนั่ง ปฏิบัติกรรมฐานอยู่นั้นก็ ให้พิจารณา ร่างกายของตัวเองไป ในขณะเดียวกันคือไม่แต่ว่าไม่ให้ปะปนกันนะพูดได้ง่ายนะ เพื่อที่จะได้ ไม่ประมาท ไม่ มัวเมา หรือในการ ขณะที่ อยู่ ในครอบครัวไปที่ไหนไปทำอะไรอย่างไรไปทำหน้าที่การงานก็ ให้ มีความรู้ มีทัศนะ คติมีท่าทาง ระลึกถึง ร่างกายของเรา เป็นสองส่วนอย่างนี้ก็คือส่วนที่เป็นภาพภายนอก เป็นเรื่อง จะเรียกว่าเป็นเรื่องมายาก็ได้นะ เป็นเรื่องเปลือกเปลือกข้างนอก แล้วก็นึกถึง ความจริง ที่ มัน อยู่ใต้หนังใต้ผิวหนังลงไปอ่ะนะเอาไปข้างในน่ะทุกส่วน ไม่สะอาดทั้งสิ้น ข้างนอกนั่น ขนาดข้างนอกนี่เรา ทำความสะอาด ประดับตกแต่งอยู่เนืองๆ ก็ยังต้องทำอย่างต่อเนื่อง ทิ้งไม่ได้ ขาดระยะขาดช่วงไม่ได้ ต้องบริหารตลอด ส่วนข้างในนั่นไม่มีทางไปทำให้ สะอาด สวยงามได้อย่างเด็ดขาดนะทำไม่ได้เลยนะ ทำให้ สุขภาพดีไร้โรคาอ่ะอันนี้พอทำได้แต่ว่าทำให้สะอาดเนี่ย นะทำให้สวยงามเนี่ยทำไม่ได้เราจะไปแต่งปอดแต่งตับ นะแต่ง อาหารเก่าอาหารใหม่มูดครูดอุจจาระปัสสาวะนี่มันมันแต่งอะไรไม่ได้ทั้งนั้นน่ะ มันมีแต่ความไม่สะอาดคือไม่สะอาดโดยธรรมชาติ ประดับตกแต่งให้มีความสวยงามไม่ไม่ไม่ได้ อันนี้ก็เป็น หมวดที่สามในกายานุปัสสนาสติ ปัฏฐาน หมวดที่สี่เนี่ยพิจารณาธาตุในกาย ก็คือธาตุสี่เนี่ย นะพิจารณาเห็นกายนี้ตามที่ตั้งอยู่ตามที่ดำรงอยู่โดยความเป็นธาตุว่าในกายนี้มีธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมคือธาตุ ทั้งสี่เนี่ยเป็นธาตุหลัก ธาตุทางวิทยาศาสตร์ที่มีเยอะแยะเนี่ยสรุปลงได้ในธาตุใดธาตุหนึ่งในธาตุสี่นี้ทั้งสิ้นซึ่งส่วนมากเป็นธาตุดินกับธาตุน้ำ โดยเฉพาะส่วนที่เป็นสสารเนี่ย ธาตุดินกับธาตุน้ำ ส่วนที่เป็นพลังงานก็คือธาตุไฟกับธาตุลม มีอยู่สองส่วนเนี้ย ฟิสิกส์ในทางวิทยาศาสตร์มันก็มีหลักการสำคัญอยู่แค่นี้คือสสารพลังงาน เขาก็ ศึกษากันอยู่แค่เนี้ย นะความจริงไม่ใช่แค่นี้หรอกนะเป็นเรื่องที่ละเอียดลึกซึ้งอ่ะ เป็นความอัศจรรย์ทางวิทยาศาสตร์ของชาวบ้านเหมือนกัน นะเขา เขามีไอเดียมีความคิดยังไงถึงมาศึกษาเรื่องอย่างนี้ได้โอ้มันก็เป็นสติปัญญาของมนุษย์นะนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นแบบโลกโลกเขาก็ มีสติปัญญาที่ฉลาดหลักแหลมมีความละเอียดซับซ้อน แล้วก็เหมือนกับเป็นเป็นบุญเป็นความพิเศษของมนุษย์ สัตว์โลกที่เรียกว่ามนุษย์นี้เท่านั้นน่ะที่มีความคิดความอ่านมีสติปัญญามาศึกษาในเรื่องของธาตุทั้งหลายเนี่ย เรื่องของสสารเรื่องของพลังงานเนี่ย ธาตุดินธาตุน้ำก็คือสสารธาตุไฟธาตุลมก็คือพลังงาน นะมันเป็นอย่างนั้น นะซึ่งในทางพระพุทธศาสนาถือว่าสามสี่อย่างเนี่ยเป็นธาตุหลัก นอกเหนือจากนี้เป็นธาตุที่มันเป็นทรัพย์ ย่อยอยู่ในธาตุใดธาตุหนึ่ง นะในธาตุดิน อ่าไม่ธาตุดินก็ธาตุน้ำไม่ธาตุน้ำก็ธาตุไฟไม่ธาตุไฟก็ธาตุลมโดยเฉพาะธาตุดินกับธาตุน้ำเนี่ยชัดเอาให้ดูตรงนี้เลยก็ได้ อย่างผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกไต หัวใจตับพังผืดม้ามปอดลำไส้ใหญ่ลำไส้เล็ก อาหารเก่าอาหารใหม่เนี่ยอันนี้เป็นธาตุดิน พวกดีเสลดหนองเลือดเหงื่อน้ำมันน้ำตามัน เปลวมันน้ำลายน้ำมูกไขข้อมูดเนี่ย อันเนี้ย นะเป็นธาตุน้ำอย่างนี้เป็นต้นนะ นอกเหนือจากนี้เป็นธาตุไฟธาตุลมธาตุไฟก็คือ ส่วนที่เป็นไฟจริงๆก็มี อย่างที่ไฟที่เรา ใช้หุงข้าวไฟที่เราใช้จุดใช้เผาเนี่ยอันนี้เป็นไฟจริงๆก็มีแบบนี้ก็มี ไฟที่เป็นสภาวะธรรมเป็นความร้อนเป็นความหนาว ก็มี ความหนาวนี่ก็อยู่เป็นธาตุไฟนะ ความร้อนเนี่ยก็เป็นธาตุไฟ นะ ความอุ่นเนี่ยก็เป็นธาตุไฟ อ่าอันนี้เป็นธาตุเป็นเป็นเป็น เป็นไฟนะซึ่งหน้าที่สำคัญของไฟของธาตุไฟก็คือทำหน้าที่ ให้ร่างกาย อ่างอกงามเติบโต นะทำหน้าที่ อ่า ย่อยอาหารเผาผลาญอาหารที่เรา รับประทานเข้าไปโดยเฉพาะกาวลิงการอาหารคือ อาหารของเราเนี่ยจะคำ โตคำไม่โตจะแข็งไม่แข็งวัตถุทั้งหลายที่เข้าไปในร่างกายของเราเนี่ยธาตุไฟไปทำหน้าที่ ย่อยทั้งสิ้นนะ ธาตุลม ก็คือที่เป็นลมพัดเห็นเห็นนี่ก็มีเกิดจากพัดลมเกิดจากลมธรรมชาติอันนั้นก็มีก็ใช่ธาตุลม นะที่เป็นสภาวะก็คือเป็นพลังขับเคลื่อน การเคลื่อนไหวเราเดินได้เราพูดได้เราเหินได้เราเคลื่อนไหวอิริยาบถคุเข่าเหยียดออกได้เนี่ยก็โดยพลังของธาตุลมคือสภาวะ ของธาตุลมนะมันเป็นพลังขับเคลื่อน นะ <coughs> จึงทำให้ ชีวิตดำรงอยู่นะมีส่วนสำคัญก็ก็คือเป็นนับเนื่องในอานาปานะลมหายใจเข้าลมหายใจออกนั้นด้วย อันนี้เป็นเป็นธาตุลมก็พิจารณาอย่างนี้ว่าร่างกายนี้มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปหมุนเป็นวัฏจักรอย่างนี้ได้ ก็ด้วยมีธาตุสี่ คือดินน้ำ ไฟลม เป็นฐานที่สำคัญเป็นองคาพยพที่ สำคัญ นะ ก็คืออยู่ในส่วนที่เป็นรูปนั่นแหละ นะ รูปอ่ะหนึ่งในขันธ์ห้านั่นแหละ นะ หนึ่งในขันธ์ห้านั่นแหละ นะในส่วนที่นับเนื่องในกายเนี่ย ก็คือธาตุนี่แหละเป็นกายเหมือนกันนะปฐวีอาโปเตโชวาโยเนี่ยมันก็ นะเป็นกายนับเนื่องในกาย นะ ในกายานุปัสสนามีห้าหมวดย่อยนะอันหมวดที่ห้าเป็นหมวดสุดท้ายในกายานุปัสสนาสติปัฏฐานเปรียบเทียบกายกับซากศพ นะ เปรียบเทียบกายเทียบกับซากศพ ซึ่ง เป็นวิธีปฏิบัติ ที่นิยมถือปฏิบัติในสมัยพุทธกาลนะพุทธเจ้าก็ จะวางหลักในการปฏิบัติอยู่แล้วก็ในชั้นหลังๆมาที่ โลกยังไม่เจริญเหมือนทุกวันนี้ก็ ถือปฏิบัติกัน นะ ใน ทาง ภาคเหนือของประเทศไทยมี สุสานสถานที่ประสบก็คือเป็นป่าช้าเนี่ยเขาจะ แยกออกไปจากหมู่บ้านมันก็มันไม่ใช่เฉพาะภาคเหนือนะในอีสานในที่ต่างๆในต่างจังหวัดเนี่ยก็จะมีป่าช้า อยู่ใกล้ๆไม่ไม่ไกลไม่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากหมู่บ้านนั่นแหละนะใครตายก็เอาไปฝังไป อ่าไปฝังอ่ะนะเขาไม่ใช่เอาไปทิ้งเพราะฉะนั้นพระเถระหลาย รูปที่เป็นพระเกจิท่านก่อนนิยมจำพรรษาอยู่ในสุสานในป่าช้านั่นแหละไม่ได้อยู่ในวัด นะบางช่วงบางเวลานะเพื่อโอกาสในการปฏิบัติ อสุภกรรมฐานบ้างนะถ้าว่าตามหลักสติปัฏฐานสี่ก็คือปฏิบัติสติปัฏฐานสี่หมวด กายานุปัสสนานะหมวดย่อยก็คือเพื่อเป็นโอกาสในการพิจารณาเทียบ กายของเรากับซากศพซากศพของเรากับกายเนี่ย ก็คือไปดูซากศพ เป็นระยะระยะนะตั้งแต่ในช่วง ขึ้นไปเขาไปทิ้งไว้ในป่าช้า เขากลับบ้านหมดแล้วก็ไปดู ไปพิจารณาให้มันติดตา นะตั้งแต่สดๆไปจนถึงขึ้นอืดเขียวคล้ำน้ำเหลืองเยิ้มถูกสัตว์กัดกินเป็นโครงกระดูกมีเนื้อที่อยู่ไม่ต้องไปลาท้ายสุดนี่ จนเหลือแต่กระดูกเป็น กระดูกท่อนกระดูกสีขาวเป็นท่อนกระดูกกองกันรวมอยู่ นะหนึ่งปีนะ เป็นกระดูกผุเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแล้วนำมาเปรียบเทียบให้เห็นว่าถึงกายนี้ก็มีสภาพอย่างนั้นมีลักษณะอย่างนั้น ไม่ล่วงพ้นความเป็นอย่างนั้นไปได้ หมายถึงกายของเรานี่นะ ก็ไปเทียบเคียงดูให้มันเห็นความจริงอย่างนี้ อันนี้ก็ถือปฏิบัติได้เฉพาะ ในสมัยโบราณในสมัยปัจจุบันก็หาปฏิบัติได้ยากแล้วก็ไม่มีใครเอาซากศพไปทิ้งเอาไว้อย่างนี้ นะก็จะฝังก็จะมีที่เก็บอย่างดี แต่ว่าพระเถระท่านที่นิยมปฏิบัติอย่างนี้ก็ก็อย่างที่บอกก็คือไป ในสถานที่ที่มีคน มีการพิธีบำเพ็ญกุศลเนี่ยก็ก็ไปดูถึงแม้ว่าจะไม่เห็นจะๆแต่ว่าก็ยังอยู่ใกล้ชิดแล้วก็ มาพิจารณาเปรียบเทียบกับกายของตัวเองนะไปเยี่ยมคนป่วย
หลักการศึกษาในทางพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะในเรื่องของการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนั้นตามที่พระเดชพระคุณพระธรรมวัชรบัณฑิตท่านได้กล่าวไว้ถือว่าเป็นแนวทางในการที่จะสามารถนำไปประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ครับนี่คือหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาที่พระเดชพระคุณได้มอบให้เป็นธรรมนาการในวันนี้ครับสำหรับวันนี้รายการหมดเวลาครับผมสมหมายสุภาษิตและทีมงานลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
มหาจุฬาเป็นสีสง่าเชื้อชาได้ยน ทั่วทุกแห่งหนมืดมนหรือสว่างห่างไกลหรือไกล สะสมสีทองเรืองเหลืองอารามช่างงามจับใจ รังสีแผ่ไป ทั่วในนคราและป่าดงดอย